สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จะแนะนำการนำค่าพิกัดนะคะจากคอมพิวเตอร์ลงกล้องนะคะ กล้องที่เรานำมาวันนี้นะคะ จะเป็น Total Station ยี่ห้อ Topcon รุ่น จี ที เอส หนึ่งศูนย์สอง เอ็น ค่ะ ค่ะอันดับแรกนะคะ เราจะทำการสร้างค่าพิกัดนะคะ จากโปรแกรม Excel ก่อนนะคะ ค่ะ โดยช่องแรกนะคะ จะเป็นชื่อค่ะ หรือ name ช่องที่สองจะเป็นค่า N ช่องที่สามค่า E ค่ะ ช่องที่สี่ค่า Z แล้วก็ช่องสุดท้ายเป็นโค้ดนะคะ ค่ะ จากนั้นเมื่อเราสร้างค่าพิกัดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เราทำการเซฟค่ะ ไปที่ไฟล์เลือก Save As นะคะ ค่ะ แล้วก็ตรงช่อง Format Name นะคะ ด้านล่างให้เราเลือกเป็น ซี เอส วี comma ตัวนี้นะคะ ค่ะ จากนั้นเราก็เลือกที่จะเก็บไฟล์ค่ะ นี่เราจะไว้ที่ Desktop นะคะ แล้วก็ file name ก็ตั้งชื่อไฟล์งานของเราได้เลยค่ะ จากนั้นก็กด Save ค่ะ เรียบร้อยค่ะ เราก็จะไปที่โปรแกรม Topcon Link นะคะ ค่ะ พอเรามาที่โปรแกรม Topcon Link แล้วนะคะ ให้เราไปที่ไฟล์ค่ะ แล้วก็เลือก Open File อันนี้เราจะทำการแปลงไฟล์ค่าพิกัดจาก ซี เอส วี เป็นนามสกุลที่ตัวกล้องสามารถอ่านได้นะคะ ไปที่ไฟล์งานของเราค่ะ จากนั้นกด Open ค่ะ แล้วก็จะได้ค่าพิกัดในลักษณะนี้ขึ้นมานะคะ จากนั้นไปที่ไฟล์ค่ะ แล้วก็เลือก Save As ค่ะ เลือกที่จัดเก็บนะคะ ค่ะ แล้วก็ตั้งชื่อไฟล์งานค่ะ ค่ะ จากนั้นตรง format name นะคะ ให้เราเลือกเป็น Topcon จี ที เอส ขีดสองหนึ่งศูนย์ทับสามหนึ่งศูนย์ขีดสิบตัวนี้นะคะ ค่ะ จากนั้นก็กด save ค่ะ ค่ะ แล้วก็กดปิดตัวนี้ค่ะ แล้วก็ไปที่ไฟล์อีกครั้งหนึ่งนะคะ นี้เราจะทำการ export ข้อมูลลงกล้องแล้วนะคะ ไปที่ export to device ค่ะ ค่ะ จากนั้นฝั่งซ้ายมือนะคะ ให้เราไปเลือกไฟล์งานของเราที่จะทำการส่งออกนะคะ ค่ะ ก็จะเป็นไฟล์งาน ryy dot xyz ค่ะ ค่ะ แล้วก็มาที่ฝั่งนี้นะคะ ฝั่งขวามือ ค่ะ กดเข้าที่ add new station นะคะ name อันนี้เราต้องการตั้งชื่อหรือจะใช้ชื่อที่ตัวโปรแกรมกำหนดให้ก็ได้ค่ะ port com นะคะ เป็น com สี่ค่ะ แล้วก็ จี ที เอส model นะคะ ให้เลือกเป็น จี ที เอส หก ค่ะ advanced ก็ตามที่เราได้เช็คตัวสายมานะคะ ก็ตามนี้เลยกดโอเคค่ะ แล้วก็ดับเบิลคลิกเข้าที่ชื่อสถานีของเรานะคะ ค่ะ จากนั้นนะคะเราก็คลิกที่ไฟล์ ryy ของเรานะคะ แล้วก็กดลูกศรที่ชี้ไปทางด้านขวาค่ะ ค่ะ จากนั้นเดี๋ยวเราจะไปดูที่ตัวกล้องก่อนนะคะ
ค่ะในส่วนของตัวกล้องนะคะ ให้เรากดเข้าเมนูค่ะ เลือก เอฟ สาม นะคะ Memory Manage กด เอฟ สี่ เปลี่ยนหน้ามาหน้า สาม นะคะ เข้าคำสั่ง Data Transfer ค่ะ กด เอฟ หนึ่ง ค่ะ จี ที เอส Format ค่ะ ทีนี้นะคะเราจะทำการนำข้อมูลเข้ากล้องนะคะ เราจะเลือกเป็น เอฟ สอง นะคะ Load Data ค่ะ แล้วก็นำเป็นค่าพิกัดเข้ามานะคะ กด เอฟ หนึ่ง ค่ะ Call Data จากนั้นให้เราตั้งชื่อไฟล์ค่ะ ค่ะ เมื่อเราตั้งชื่อไฟล์เสร็จแล้วกด เอฟ สี่ ค่ะ Enter ค่ะ แล้วก็กด Yes นะคะ ค่ะ ในส่วนของหน้าจอนะคะ ก็กด Start ค่ะ ค่ะ ทีนี้เราก็นำข้อมูลลงกล้องเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้เราจะมาเช็คข้อมูลที่เรานำลงมากันค่ะ กด อี เอส ซี ออกมานะคะ ค่ะ มายังหน้าโปรแกรม Memory Manage นะคะ แล้วกด เอฟ สอง ค่ะ Search กด เอฟ สอง ค่ะ Call Data ค่ะ กด เอฟ สอง List นะคะ เพื่อเรียกดูไฟล์งานที่เรานำออกมาเมื่อสักครู่นะคะ เมื่อกี้เราได้ตั้งชื่อไว้ว่า R Y Y นะคะ จากนั้นกด Enter ค่ะ ค่ะ เราจะเรียกดูตั้งแต่ค่าจุดแรกนะคะ เอฟ หนึ่ง First Data ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นค่าพิกัดนะคะ ที่เรานำออกมานะคะ แล้วก็กดปุ่มลูกศรเลื่อนลงนะคะ เพื่อเรียกดูค่าพิกัดแต่ละจุดของเราค่ะ ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นวิธีการ Export ข้อมูลนะคะ จากตัวคอมพิวเตอร์ลงกล้องค่ะ
ค่ะสำหรับกล้อง Total Station Topcon จี ที เอส หนึ่งศูนย์สอง เอ็น มือสองตัวนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ ห้าหมื่นเจ็ดพัน บาทค่ะ ลูกค้าจะได้รับอุปกรณ์ด้วยนะคะ ก็จะเป็นขาตั้งกล้องหนึ่งตัวค่ะ แบตเตอรี่พร้อมที่ชาร์จหนึ่งชุด สินค้าเรารับประกัน หก เดือนนะคะ ค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ สามารถเข้ามาทดลองเล่นกล้องหรือเข้ามาเลือกชมตัวกล้องก่อนได้นะคะ ที่ร้านกล้องสำรวจระยองค่ะ ค่ะ หรือจะโทรเข้ามาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ สาม สาม ศูนย์ หนึ่ง สาม สี่ เก้า สี่ ค่ะ หรืออีกหนึ่งช่องทางนะคะ จะเป็น ไอ ดี ไลน์ ค่ะ เอส ไอ อาร์ วาย ไอ เก้าเก้า ค่ะ ค่ะสำหรับลูกค้าที่เข้ามาที่หน้าร้านนะคะ สามารถนำรถเข้าไปจอดที่โรงแรมคามิโอแกนได้นะคะ ค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ